เรามาทำการนึ่งขนมตาลโบราณนะคะ กระทงขนมตาลโบราณเป็นแบบนี้นะคะ เรามาทำกันเลย ขั้นแรกตัดใบตองมาสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ 2 นิ้วหรือ 2 นิ้วกระเบียดนะคะ ยาว 3 นิ้วครึ่ง ให้เป็นผืนผ้านิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นรูปยาว ใบตองนี่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แต่ไม่ใช่ผืนผ้ายาว จะทำกระทงได้สวยนะคะ อันดับแรกเลย จับมุมนี้นะคะ นี่ จับมุมนี้นะคะ นี่ ได้สองมุมแล้ว เรียกกระทงสี่มุมหรือกระทงขนมตาลนะคะ โบราณ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว ไม่ยากเลย นี่นะคะ กระทงขนมตาลโบราณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ